Mommy first time seeing gay
ยัง
ถ้าจะเอามาเลี้ยงอ่ะ น่าจะแบบรอตอนโตอีกหน่อย กินอาหารเม็ดได้แล้ว จะเลี้ยงง่ายกว่าแปลว่าอะไร เกพูดอะไรออกมา โอ้เกรอยู่ไหน เกรพาออกมาเดินเล่น แล้วเขาบินแบบบินวนวนรอบบ้านประมาณแบบ3รอบอะไม่ขึ้นตัวมาประมาณ 15 นาทีได้ละ เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะกลัวอยู่
ตอนนี้เรากำลังจะไปรับ member ใหม่ของเรานะครับชื่ออะไรนะคะ
เก่
เกนะตัวไหน ทำไมชื่อเกนะทำไมมีอะไรชื่อเกเนี่ยเราไปดูนะคะโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
พอหนูดูดน้ำปุ๊บหนูก็กดเข้าไปในแก้วเลย
ตัวนี้ เย้ เกแต่ว่ามันเป็นอาพันธุ์ของเขาเป็นอะไรนะใช่
กันเก
African Grey เขาจะชื่อเกเนี่ยของเก เฮ้ยเขากินเสร็จแล้วก็ happy เลยดิเขาขึ้นมาเลยอ่ะโอเคจะไปแล้วกลับบ้านแล้วนะโอเคขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ทีได้ยังใหญ่เลย นี่เชมีบ้านใหม่แล้วนะน้อง happy นะ ฮัลโหล เออแล้วก็ เท่พูดได้ด้วยเดี๋ยวต้องสอนท่านี้ชินอ๋อโอเคนะจะทำได้ด้วยนะเกนะ เฮ้ยเขาดูเลยชิน อือฮึ happy มากเลยต้องสอนเขาทำทุกอย่างนะโอเค ดีมาก Yeah, 2 months old.
โอ้โห Mommy first time seeing gay ทำไมตัวใหญ่อย่างเงี้ยลูก ตัวใหญ่จังเลย อุ้ยร้องด้วยหิวข้าวแล้วเนี่ย พี่ลินป้อนเก่งยังเนี่ย
ยัง
อ๋ออ๋อ
โอเค
อ๋อกินหมดแล้วเหรอ
เก่งมากเลย
โอ้ยโยตกใจตกใจตกใจ
ไอ้ย
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มามีไม่คิดว่าเขาจะตัวใหญ่ขนาดนี้เลยอ่ะ
เขาจะตัวใหญ่กว่านี้นะ
เนี่ยตัวนี้เหรอ
ฮัลโหล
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 ก็กลัวกล้องมั้งใช่ไหม
เขากลัวกล้องเหรอ จริงปะเขายังเป็นเด็กอยู่เลยเนาะเนี่ย เขาดูยังกลัวๆอยู่เลยอะพ่อ
อืม
อุ้ยแต่ตัวนุ่มมากเลยอ่ะ
กีกะกะกะ
อียองโทรศัพท์อีกเขาจะช่วยดูโทรศัพท์
เขาชอบดูโทรศัพท์เหรอ
ใช่เขาชอบดูโทรศัพท์
เขาดู TikTok
พี่ชอบดูอะไรคะ ดูช่องหมามีไหมคะ
โอเค มาละ เฮ้ยเขาจะดูดิ เฮ้ยยิ้มเลย
เขาชอบดู Peppa Pig
เขาชอบดูนะพี่
Challenge เก เธอมี challenge แล้ว ก่อน birthday พี่ลิน จะร้องเพลง Happy Birthday ให้พี่ลินได้ไหมชิลินฝึกเขาร้องเพลง Happy Birthday ตอนวันเกิดหนูสิ ดูซิว่า birthday น้องลินเขาจะร้องเพลง Happy Birthday ให้ลินได้ไหมอุ้ย
เขาเหมือนอึเลยอ่ะเขาจะอึ
เขาจะอึปะเขาจะอึเว้ยเว้ยเขาทำอะไรอ่ะ
Easy boy.
ไอ้ที่มาแล้วมาแล้วมา
Easy boy
แล้ว
Easy boy เขาชอบกางเกงหมาม้าลิ นกัดจะงับแล้วงับแล้ว
โอ้ยอุ่นแล้วโอ้ยอุ่นแล้ว
อุฮะฮะฮะ
จริงๆเว้ย
อึใส่แม่เลยเหรอครับ
ฉี่ด้วย
ฉี่ด้วย
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
ออกมา
ไอ้ยะมาอึมาฉี่ใส่แม่คือหมายความว่าคุณคะกางเกงฉันเป็นที่อึของคุณได้ยังไงคะเจอกันวันแรกก็มาอึมาฉี่ใส่แม่เลยค่ะหมายความว่าไงคะอึใส่มามีมามีจะโชคดีป่ะลินอ่ะเอาอีกละกัดกางเกงมามีอีกละไปไปไป no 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 เรียกชื่อพี่ลินได้ยัง ลิน ชิลินฝึกเรียกพี่ชิโน่ ชิโน่ เอาเดินถอยแม่เขากลัวกล้องนี้จริงด้วยมามิ มามิ มามิเรียกมามิสิมามิครับ อันนี้อร่อยมากเลยเก อุ้ยระวังตกระวังตกโอ้ยระวังตกระวังตกลูกแม่โอ้ตกใจอะสิตกใจ โอเคโอเคโอเค เอาหมุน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 เก่งมากตอน baby แบบนี้เขาบอกว่ามันก็แอบเลี้ยงยากนะลูกคือถ้าเวลาเขากินแล้วปุ๊บอะเราต้องคอยเช็คตรงนี้ว่ายังมีอาหารไหมถ้ายังมีอาหารอยู่อะแล้วเราป้อนต่อไปอีกแบบ มันจะเน่าก็เราต้องจับไงจับดูว่ามันยังตุงตุงปะเนี่ยตอนนี้ตุงมากเลยเนี่ยตอนแรกอะเพื่อนหม่ามีก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเอามาเลี้ยงอะน่าจะแบบรอตอนโตอีกหน่อยที่แบบกินเม็ดเม็ดได้แล้วกินอาหารเม็ดได้แล้วจะเลี้ยงง่ายกว่าแต่อันนี้เราเอามาตอน baby เลยเราต้องเลี้ยงเขาดีๆนะอิ่มแล้วใช่ไหมคะ โอเคเก่งมากพี่ลินเก่งละ อัปเดตน้องเกรตอนนี้ขนฟูแล้วขนมาเต็มตัวแล้วใช่ไหม พูดได้แล้วด้วย
เดี๋ยวโยคะโยคะโยคะละโยคะ
โยคะโยคะอะโชว์โยคะสิลูกอะ
ไม่ได้มาโอ้โห โชว์เลย ไอ้ยาเท่อะ
stretching ได้ด้วยดูสิตอนนี้ขนฟูแล้วหล่อจังหล่อจังบ้ายอนะเราเนี่ยอุ้ยชิลิน ชิลิน พูดได้ไหมลูกประมวลผลอยู่ประมวลผล มาดูกันนะว่าจะเรียกชื่อใครได้ก่อน
ฮัลโหล
มามี daddy
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มามีชิจัน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล
<laughs> สงสารเกย์อะเราแย่งกันพูดกับนางอะนางถ้าจะงงอยู่ว่าฉันจะพูดอะไรก่อนดี
เย่ งงเหรอ ชอบฉีละมาละโห
stretching stretching นี่คือท่าใหม่เพิ่งเห็นวันนี้นะเนี่ย
เท่ เท่มากเลย
เดี๋ยวนี้พ่อซื้อที่เกาะให้แล้ว และอุปกรณ์ในกรงนี่คือเพียบเลย ถอยกล้องอ่ะ ตอนนี้ไม่กลัวกล้องแล้ว เอากล้องมาใกล้ๆก็ไม่กลัวเลยเห็นปะเนี่ย ตอนนี้ก็คือเริ่มพูดแต่ว่ายังพูดไม่เป็นคำ แต่ก็ไม่รู้ว่าเราอ่ะสอนเขาเยอะพอไหมด้วย ไม่ได้อยู่พูดด้วยทุกวันเนาะ เขาบอกว่าต้องเปิดคลิปให้ดูหรือว่าสอนพูดคำซ้ำๆคำเดิมๆตลอดแต่เราก็ไม่ได้ขนาดนั้นดูสิแย่งกันพูดคนละคำไม่ซ้ำกันเลย
อ่าจริงถงไอเห็น ฮัลโหล
ไม่รู้ว่าเกจะสรุปพูดออกมาเป็นคำว่าอะไรก่อน
ฮัลโหล
พูดอะไรก่อน
มาแล้วมาแล้วโซเชียลแล้วโอ้โห
stretching
ช่างนังแมน come on โชว์โชว์โชว์หน่อย
โชว์โชว์
โชว์โชว์เย้ เก่งฟังรู้เรื่องด้วยจริงๆไม่เราเล่น
ฟังรู้เรื่องเนาะ
เก่งมากเลยอย่างนี้ five
โอ้โหเก่ง
five
ตะกี้ลินบอกว่าของเกมาอีกแล้วใช่ไงพ่อซื้อของให้แต่เกเนี่ยตอนนี้ไหนดูสิคะอะไรเอ่ย
ไม่ดูไม่ดู
โอ้บ้านเนาะเกได้บ้านแล้วอุ้ย so cute ตอนนี้เริ่มจะบินได้แล้วนะ
เดี๋ยวนี้เขายังบินไม่ได้เลย เขาเลยนะ
ต้องเขียนชื่อให้ด้วยไหมลินลิน decorate บ้านให้เขาก่อนไหมคะ paint something เดี๋ยวดูนะพี่ลินจะ paint ให้นะ
มีชื่อเขาสุ
ไม่เป็นไร
มีอะไรอีกคะโอ้โหเน็ตอันนี้ให้เขาปีนได้ไงตอนนี้เขากำลังอยากเกาะอยากปีน
ใช่
แต่จ้าไม่รู้อันนี้เป็นอะไรนะ
พอดีอะ ตอนนี้นะครับอัปเดตคือ
ตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่
ขนเต็มละฮัลโหล
แล้วตอนนี้เริ่มพู
แกบินได้นะ
ดได้แล้วนะ
บินได้ละ
พูดเป็นคำแบบเสียงเจี้ยวแจ้วดูสิเจี้ยวแจ้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ no
เห่าได้ด้วยเกเห่าได้เหรอ <laughs> ได้ยินเสียงหมาเห่าจนเราเห่าเป็นเลยเหรอ
ฮัลโหล
เพพาพิก
เฮ้ย เพื่อนกันที่อยู่ที่
โอ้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 นี่อันนี้ท่าประจำเขาละแล้วเรียกชื่อใครในบ้านได้ก่อนละทีนี้
ทาเทละ
ชิลินชิต้าหล่อมาก มามี มามี
ฮัลโหล
พ่อสอนคำนี้ทุกวัน
ฮัลโหล
แต่ไม่มีทรงจะฮัลโหลสักที
ฮัลโหล
ลินน้อยได้สอนเขา Happy Birthday to you ไหม
ตอนเช้าตอนที่หนูตื่นมันจะลงมาใช่ไหมแล้วก็อยู่ดีๆพี่สอนก็เปิดนก whistle เป็น Happy birthday to you แล้วก็แบบแปลกมากเลยอ่ะ
แล้วเขาร้องไหมเขาชอบไหม
เขาไม่ร้อง
นกวิโซ่เหรอเก
เป็นแบบ whistle
อ่ะตัวเองฝึกยัง birthday พี่ลินน่ะใกล้แล้วนะ ตอนเนี้ยรอลุ้นว่าหนูจะพูดคำไหนก่อน นี่กำลังจะครบเดือนเลยนะเดี๋ยวดิน้องมาวันที่11 11ใช่ปะ
ใช่
วันนี้วันที่5เดือนธันวาคมวันพ่อพอดีเลย Happy Father's Day เดี๋ยวดียัง เกือบเดือนแล้วเนี่ยก็จะพูดได้ประมาณนี้เรียกพี่ต้าสิชิต้า ต้ารีวิวเกซิช่วงนี้เกเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากแต่ตรงนี้ขนเขาหลุด
กินเก่งไหมครับ อ๋อมีคนหลุดนิดนึงเหรอ
เพราะตอนเขาบินใช่ไหมเขาพัดแรงเกิน
แล้วไว้อาหารใช่ไหม
โอ้ย มาอยู่บนหัวมามีแล้ว
อันไหนอันไหน
ตอนนี้พี่ต้ากำลัง
มี
อันใหญ่ๆอ่ะ
แกะของได้ของอีกแล้วเกมามีสีผมสีแดงสวยปะมามีสวยไหม
ที่อันนั้นที่เป็นตั้ง ผมละ
สวย
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปที่หัวละ
นั่นมาละโอ้โหมันต้องไต่ขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอลูก ลินช่วยหน่อย
ดูดิ อันนี้พอมามีอ่ะ
ไม่อึบนหัวมามีก็ดีละ
อยากขึ้นมาขึ้นไปละ
เดี๋ยวดี มีตาเขาลงบนพื้นก่อนเดี๋ยวดีอันนี้เล็กเกินไปสำหรับแก
โอเคเฮ้ยใจอยู่นะ
นี่เก่งแล้วต้า
โอเคเดี๋ยวว้าว
Ah, yeah.
ว้าวว้าวเขาตัวใหญ่เหมือนกันนะเวลาอยู่กับพี่ต้าอย่างเงี้ย โอ้ยกอดเขาได้นะ จักรจี้จักรจี้เอ้ย อุ้ย เรียกชิลลี่ได้ยัง
Oh, ow, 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 ow!
เจเจเพิ่งกลับมา
It likes head massages like this.
โอ้โห head massage ก็
Yeah, I know what it likes, so it one.
มา
หยุดโวยวาย Get off.
โวยวายเขาเรียกชื่อชิลินได้ยัง
早安。
เจเจลองสอนเขาเรียกชิลลี่สิ
Chili, chili, chili. See, it likes me the most.
เฮ้ย เหมือนจะได้นะ แต่ดูเสียงที่พ่อเปิดให้ฟัง นี่ค่ะ สิ่งที่น้องเกเรียนรู้อยู่ เจ้าอัน เจ้าอัน เจ้าอันแปลว่า good morning เรียนหนังสือเนี่ยดูสิ เจ้าอัน เจ้าอัน โอ้ตอนนี้เกบอกว่าหวานอันก่อนละ มันดึกแล้ว ขอตัวไปนอนก่อนนะมาเม Good night พูดแล้ว เออ เหมือนลูกกรีดใส่อ่ะ แปลว่าอะไร เกพูดอะไรออกมา ขออีกทีลูก โอ้ hello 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 เฮ้ย ได้ยินเหมือนกันไหม ชิต้าน้องเกรพูดอะไรกับต้าบ้างครับ
หล่อมาก
ชิต้าหล่อมากเหรอ ขอชัดๆอีกครั้งหนึ่งลูก ฮัลโหล ใช่แล้ว ฮัลโหล
Hello. Hello.
ชิต้า วันนี้ให้ลูกไปพักก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้แม่ขอมาพิสูจน์นะ ว่าใช่ฮัลโหลหรือเปล่า ชิลลี่
ได้แล้ว
น้องเกพูดว่าอะไรคะ
นี่ฮาวนี่ฮาว
นี่ฮาว เกขอชัดๆอีกทีสิลูก <gasps> นี่ฮาว เก่งจังเลยเนี่ย เขาเรียนทุกวันนะเนี่ย ดูสิ Happy Birthday พี่ลินได้ยัง Happy Birthday ชิลิน Birthday
มันเขาได้แค่นี้ค่ะตอนนี้
เอ๊ะตอนนี้ได้หนีห่าวแล้วเนาะ ตอนนี้ได้หนีห่าวแล้วนะ ดูซิว่า Birthday จะได้ไหมนะเก สู้ๆนะ โอ้วันนี้แต่งตัวหล่อด้วยนะเนี่ย เป็นยังไงคะ เกิดอะไรขึ้นคะ ชิลิน โอ้เกรอยู่ไหน เกรบินออกไปแล้ว อยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ เห็นไหมอ่ะ ต้องซูมเข้าไป ตรงไหน อ๋อ เห็นละ เห็นละ เห็นละอ้ายยังไงนั่งไงนั่งไงนั่งไง เรื่องมีอยู่ว่าไงคะ Daddy พาน้องเกรออกมา พาออกมาเดินเล่น แล้วเขาบินแบบบินวนวนวนซ้ายวนขวาวนวนรอบบ้านประมาณแบบ3รอบอะแล้วตอนนี้คือไป stand อยู่บนต้นไม้นั้นไม่เคลื่อนตัวมาประมาณ 15 นาทีได้ละ เขาบอกว่าอาจจะต้องตัดปีกหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่เราก็อยากให้เขาบินอิสระนะ แต่แบบเขาจะกลับบ้านเป็นไหม เขาจะกลับบ้านได้ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าแบบบินอิสระแบบเนี้ย แต่นี่คือการบินครั้งแรกที่แบบบินไกล บินออกนอกบ้าน โอ้โห เพิ่งมาเจอท้องฟ้าครั้งแรกได้บินครั้งแรก งงว่าทำไมเขาแบบอยู่นิ่งอะพ่อ เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะกลัวอยู่ จะทำยังไงดีถ้าเกไม่กลับเข้าบ้าน งานเข้าแล้วทีนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงเกพูดนี้ห่าวนี้ห่าวปะมันน่าจะกลัวหรือเปล่า ลูก
I think you're delusional, Mommy. I don't hear anything.
มันไม่กล้าลงอะเฮ้ยนั่นไงต้นไม้ เจอต้นไม้แล้ว เกร ทำไมเกาะ
แล้วเขาจะดูลงได้ยังไงมาเขาต้องเรีย
เกร เกร เร็วลูกลงมากลับบ้าน เกกลับบ้านมันจะมืดแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามืดแล้วกลับบ้านไม่ถูกแล้วนะเนี่ย นี่ฮาว กลับมาลูกเร็วข้างบนมันไม่ปลอดภัย โอ้นี่ฮาวใหญ่เลยอ่ะ โอ้นี่ฮาวใหญ่เลยอ่ะ ตอนนี้พูดนี้ฮาวเก่งมากเลยอ่ะ เอออู้ตอนนี้ก็คือ ใกล้จะมืดละ อยากให้เขาได้กลับบ้านก่อนที่จะมืดไง เพราะถ้ามืดแล้วเดี๋ยวแบบจะไม่เห็นละ แต่ตอนนี้อยู่ตรงรั้วบ้านอีกฝั่งหนึ่งละ อ๋อเก๋มันนี่ ดู มาแล้วมาแล้วลูก อ๋อ มาลูกมานี้ฮาวนี้ฮาวลงมากินข้าวลูก โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วลูกเก๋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 มาลูก โอ้ยเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมากเก่งมาก เก่งมากโอ้ยเก่งมากลูกเก่งมากพี่ลินจับไว้จับไว้จับไว้โอ้จับไว้เลยลูกตกใจไหมลูกกลัวไหมลูกโอ้ โอ้กินข้าวกินข้าวโอ้ลูกโอ้หิวข้าวหิวข้าวด้วยนะเนี่ยโอ้ยลูกนึกว่าจะไปแล้วไปกลับแล้วทำไงเนี่ยโธ่ลูกไปกลับบ้านกลับบ้าน
ถ้าเกิดอันนี้ไม่ใช่เกย์อะ
อ่ะอุ้ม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 กลับบ้าน พ่อจะเรียกแบบนี้นะ เออรู้ โอ้ย นี่คือเหตุการณ์ของวันที่1 มกราคมค่ะ เปิดต้นปีมาก็มีเรื่องแบบว่าให้เราได้ตื่นเต้นเลยบ้านเรา ใช่ไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะลินน้อย ลินน้อยกำลังจะนั่งวาดรูปชิลๆเลย ไม่ทันได้ชิลเลย โอ้โห โอ้โห นี่ฮาว นี่ฮาวคนเก่ง วันนี้ถ่ายงานด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้ก็คือทำกับข้าวเล่นกับแม่แล้ว เมื่อกี้แบบร้องเป็นเพลงเลยอะแต่ที่ challenge ไปว่าให้ร้อง Happy Birthday ยังไม่เห็นจะได้เลยลูก เพราะพ่อก็คือแทรกให้เรียนภาษาจีนสุด ตอนนี้ลูกน่าจะงงงด้านภาษาอยู่อะใช่ไหมครับ ผมจะพูดได้ทุกภาษาเลยใช่ไหมครับ แต่ที่แน่ๆไม่ค่อยชอบใส่เสื้อผ้า เมื่อกี้จับใส่เสื้อผ้างอนเลย พูดไม่ออกบอกไม่ถูก คือหลังจากวันนั้นที่เกบินออกไปใช่ไหม แล้วเราก็แบบไปตามหากันแบบนู่นนี่นั่นใจหายมาก ก็เลยมีความคิดที่ว่าเอ๊ะหรือจะเอาไปตัดปีกให้เขาแบบเหมือนเอาอะไรอะลูกบินก็คือบินได้ไม่สูงมาก บินได้ไม่ไกลมากอะไรเงี้ย เตรียมตัวแล้วนะ ใส่กรงละว่าจะเอาไปละ แต่ไปไปมาๆก็แบบ ไม่ตัดดีกว่าอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันไม่เป็นไรคือน้องไม่เจ็บด้วย เดี๋ยวปีกน้องก็จะขึ้นมานะ ถ้าเราตัดปีกอะแต่สุดท้ายก็ตัดสินใจว่าไม่ตัดละกัน พอไม่ตัดก็เลยเนี่ยใช้วิธีนี้ถ้าออกมาข้างนอกปุ๊บก็จะมีอุปกรณ์แบบนี้อะซึ่งคนซื้ออุปกรณ์ต่างๆนั้นก็คือ daddy นะคะ <laughs> daddy เป็นคนที่ซื้อของเกฉ่ำมากตอนนี้เอฟเก่งมากเนี่ยก็จะมัดไว้อย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเขาจะบินอ่ะก็จะอยู่ในบริเวณที่แบบอ่ะยังไม่ไปไกลยังไม่หายไปไหนอะไรแบบเนี้ยตอนแรกไม่คิดว่าเอ้ยการเลี้ยงนกมันจะแบบ enjoy ขนาดนี้โอ้มันน่ารักกว่าที่คิดไปเยอะมากแล้วก็ทำให้เราไม่เหงาเลยวันไหนเหงาเหงาเงี้ยก็มาแบบคุยเล่นกับเขาหรือชวนเขาคุยเขาก็จะแบบ มี reaction หรือมีอะไรแบบตลกตลกน่ารักน่ารักให้เราเล่นด้วยอะถ้าใครที่แบบกำลังหาสัตว์เลี้ยงหรืออะไรเงี้ยพลอยคิดว่าการเลี้ยงนกก็เป็นอะไรที่น่ารักนะแล้วก็คือพูดได้แล้วอยู่กันมา2 เดือนตอนนี้พูดว่าอะไรครับเกนี่ฮาว โชว์หน่อยสิเราพูดได้แล้วอะ นี่ฮาว อ่ะเกโชว์เล่นอันนี้หน่อยตะกี้ใครบอกว่าจะเอาเลขหวยมาให้จับจะเขาเรียกว่าไงนะแชร์เลขเด็ดท้ายคลิปเหรออ่ะจับให้พี่เขาหน่อย
หาเลข
อ่ะจับมันเลย นี่หนึ่งเลขแล้ว
อืม มา
อย่ากินอย่ากินนั่นให้เขาจับแล้วก็ไม่ให้เขากินอีกโวยวายแล้วหนึ่งเลขที่ออกเล่นอะไรกันเนี่ยอ่ะลองดูนะเล่นๆเนาะลูกเนาะขำๆ5ค่ะอ่ะอีกเลขหนึ่งลูกอ่ะ มอบโชคมอบชัยเราอยู่ในยุคไหนกันแล้วเนี่ยอ่ะมีอีก2ตัวเหรอลูกอ่ะตัวเดียวตัวเดียวเลขเดียวเลขเดียวพอโอเคเลขนี้นะชัวร์นะโอเคชัวร์สุดๆ8 5 8 มับเขาให้อ่ะหนึ่งเลข
ไม่โดนเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่จับจับจับอุ้ยตัวนี้นะ
เออเออเอามา
ชัวร์นะ รางวัลใหญ่แน่ๆเกบอก4สรุปยังไงอ่ะจะโชว์ไหมเนี่ยเราพูดหนีเห่าได้ไม่ใช่หรอ นี่เห่า ระหว่างเดินกลับบ้านอาจจะพูดก็ได้ป่ะงั้นพาเกกลับบ้านแล้ววันนี้ ถ่ายเยอะละป่ะลูกป่ะ bye bye ก็ได้ bye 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 ฝากติดตามผมด้วยนะว่า challenge ต่อไปก่อน birthday พี่ลินเนี่ยสุดท้ายจะร้องเพลง Happy Birthday ได้หรือเปล่า ใช่ไหมครับ ได้ บอกว่าเราร้องได้ใช่ไหมเขาบอกว่านกพันธุ์นี้พูดเก่งใช่ไหม African Grey แบบฉลาดแล้วก็คุยเก่งพูดเก่งตอนนี้2 เดือนอยู่โตกว่านี้น่าจะพูดเก่งกว่านี้ยังไงฝากติดตามน้องด้วยนะคะเป็นการเริ่มต้นประสบการณ์ใหม่กับการเลี้ยงนกยังต้องหาข้อมูลความรู้อีกเยอะเลยอะถ้าใครมีอะไรก็แชร์กันมาได้นะคอมเมนต์มาบอกมาแชร์มาเล่าได้เลยแชร์หน่อยเพราะแบบบางทีก็ยังไม่ได้หาข้อมูลความรู้อะไรมากอะแต่ก็คือต้องรู้เยอะๆเลยจริงๆเดี๋ยวว่ากันเราก็แบบเลี้ยงกึ่งธรรมชาติกึ่งแบบสอนไปตามแบบบ้านๆแบบที่เราสอนได้อะเนาะ ยังไงรอดูแล้วกันว่าจะพูดได้กี่คำนะคะ บาย กลับบ้านสิลูก โอ้ยที่แน่ๆหัวแม่เนี่ยก็คือยุ่งละ โอ้โห โอ้โห วันนี้กางปีกคึกคัก
อ๋ออืดแล้ว
อ้าว มามิ
เฮ้ยพูดเหรอจริงๆ
มามิ